โอ้คำถามนี้ก็ลึกนะ คำถามที่ว่า จริงอยู่ความกตัญญูกตเวทีเนี่ยคือการที่ทำให้พ่อกับแม่ไม่ลำบากใจไม่เดือดร้อนใจ นะ แต่เนี้ยในสิ่งที่เราทำเนี่ยบางครั้งเนี่ย สิ่งที่เราทำเนี่ย เรากลับเป็นทุกข์เสียเอง เนี่ย ทำเรากลับเป็นทุกข์เสียเอง ทีเนี้ยถามเพิ่มว่าคุณสมบัติของความเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเห็นไหม แสดงว่าความเป็นลูกที่เป็นปกติก็มีนะ ความเป็นลูกที่ไม่ดีก็มีความเป็นลูกที่ดีก็มี เช่นเดียวกันกับความเป็นพ่อเป็นแม่ ความเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีก็มีเหมือนกัน ความเป็นพ่อเป็นแม่ ที่ไม่ดีก็มีเหมือนกัน ก็เรียกว่าการเข้าถึงหน้าที่ ของตนเอง ใช่ไหม เราจึงบอกว่า เวลาที่เราทำดีอ่ะอันนี้เราพูดสรุปย่อลงมาเลยเนาะ เวลาที่เราทำดีอ่ะ มันเหมือนกับว่า เราทำดีไปแบบ มั่วๆเราทำดีแล้วว่าเราจะได้ความดีตอบใช่ไหม เราทำดีเราจะได้ความดีตอบคือเราเข้าใจตามที่เราเข้าใจทำดีต้องได้ดีสิใช่ไหม เรายกตัวอย่างนะ เรานั่งอยู่ที่ วัดท่านสกลนะ นั่งอยู่ที่วัดท่านสกล แล้วก็มองไปเห็นเขาดำนา นะ แล้วว่าคนที่ดำนาเขาก็ ก่อนที่เขาจะดำนาเขาก็เตรียม นาก่อน คาดไถใช่ไหม เก็บวัชพืชเตรียมนาก่อนแล้วถึงเอาข้าวพันธุ์ดีหว่านลงไป เขาจึงได้ข้าวที่งอกงามใช่ไหม แต่เนี้ยเวลาที่เราทำดีเหมือนกัน เราเอาเมล็ดข้าวพันธุ์ดีของเราเนี่ยเดินเข้าไปหว่านในป่าเนี่ย โอกาสที่เราจะได้กินข้าวเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก นะเหมือนกับเราว่าทำดีเราไม่ได้เราไม่ได้คาดไถนา ไม่ได้คาดไม่ได้กำจัดวัชพืชเลยแล้วก็ทำดีไปโดยที่เราไม่ได้ ใคร่ครวญคิดคำนึงถึงอะไรเลยคือทำไปอย่างนั้นแหละโดยที่ไม่รู้ว่าเราทำไปเราทำดีกับใคร นะนาบุญเป็นยังไงเนี่ย เห็นไหม ทีนี้เราก็ไปคาดหวังว่าข้าวเราจะงอกงามทีนี้ บางคนนี่ไปหว่านข้าวบนพระลานหินอย่างเงี้ย เนี่ยคือคนที่ไม่มีปัญญา ความเป็นลูกก็มันก็จำกัดในความเป็นลูก นะมันจะ เกินขอบเขตของความเป็นลูกไปก็ไม่ได้ เห็นไหม ถ้าเราเข้าใจหน้าที่ของความเป็นลูกแล้วแล้วก็ทำหน้าที่แค่ความเป็นลูก ก็พอ นะ แต่จะทำให้มันเกินกว่านั้นไปมันก็ไม่ได้ จะทำหน้าที่เป็นครูก็ไม่ได้จะทำหน้าที่เป็นคนให้วิชาก็ไม่ได้ นะเราทำได้แค่ รับสิ่งที่ท่านหยิบยื่นให้ นะด้วยความเคารพ อ่าทีนี้ ความเป็นพ่อเป็นแม่ก็อย่างที่เราบอก บางทีความเป็นพ่อเป็นแม่คนไม่ได้ถึงความเป็นพ่อเป็นแม่ก็มีนะ อย่างบางคนเกิดขึ้นมา ท่ามกลางพ่อกับแม่ติดยาเสพติดเลี้ยงลูกแบบปล่อยๆทิ้งๆขว้างๆอย่างเงี้ย จริงอยู่ว่าว่าเป็นพ่อเป็นแม่ แต่ไม่มี สมบัติของความเป็นพ่อเป็นแม่ มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ เลยบอกว่าธรรมะเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่การกล่าวอ้างไงถึงบอกแต่มันเป็นเรื่องสมบัติของใจของมนุษย์ นะสมบัติของจิตใจของมนุษย์เนี่ยสำคัญ นะ ทีเนี้ย ถ้าเราไปมองจิตใจของคนอื่น เราก็ไม่รู้จักสมบัติของตัวเอง ใช่ไหม จุดสำคัญเลย การศึกษาธรรมะเนี่ยมันก็คือสะท้อนสะท้อนตัวเอง สะท้อนจิตใจของตัวเอง ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจธรรม นะมันยังเป็นการคาดคะเนอยู่เป็นเป็นการใช้ความคิดว่า จะต้องเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าจะต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่า คือการคาดคะเนคือการคิดเอาเอง นะ แต่ธรรมะเนี่ยเราจะชอบใจหรือไม่ชอบใจ คนจะถูกต้องตามหน้าที่หรือไม่ถูกต้องตามหน้าที่มันก็จริงอย่างนั้น นะความดีก็เป็นของจริงความชั่วก็เป็นของจริง แต่คนที่มีสมบัติเขาจะรู้กัน เหมือนที่เราบอกว่าคนที่สามารถรองรับ ธรรมะได้คือคนที่มีใจที่ ยอมรับเหตุผลที่ตรงความจริงเท่านั้น นะถ้าเรามีความลำเอียงมีความเพราะลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะกลัวลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะความโง่เขลาเนี่ยมันก็จะคลาดเคลื่อน แล้วก็จะเข้าไปควบคุมบังคับบัญชาการทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้ นะแต่ธรรมะที่แท้จริงมันสะท้อน หัวใจของตัวเอง ที่เรากำลังจะพยายามเข้าไปควบคุม นะ ให้มันได้ดังใจเราใครเป็นคนออกแบบ ให้มันได้ดังใจเรามันมีตัวที่มันคอยบงการอยู่ ก็คือความไม่รู้นั่นเอง นะความไม่รู้จริงมันก็เลยบงการทุกอย่างให้มันได้ดังใจ อยากให้มันถูกดังใจหมดทุกอย่าง นะแต่ในความเป็นจริงนะ ในโลกใบนี้มันมีคนที่รักเราก็มี ที่เราพูด คนที่เกลียดเราก็มี นะคนที่เข้าใจเราก็มีคนที่ไม่เข้าใจเราก็มีนี่คือความจริงนะคือความเป็นกลางของโลกเลย นะเราจะเลือกเอาตามที่เราชอบใจไม่ได้ นะ ธรรมะเมื่อเรารู้จักความจริงของโลกเราก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ ก็คือถอนความเห็นตัวเองออก เราก็กลายเป็นผู้เรียนรู้ความจริง แล้วก็ยอมรับได้โดยที่เราไม่มีข้อคิดเห็นเข้าไปขัดแย้งในความจริงนั้น เรียกว่าถอนความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ มองโลกนี้เป็นของว่างเปล่า เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกอย่างมันเป็นของว่างเปล่าทั้งหมดอยู่แล้วอะ แต่เรามันมีตัวความเห็นที่มันคอยบังคับบัญชาการคอยบงการว่าทำไมไม่เป็นอย่างนั้นทำไมไม่เป็นอย่างนี้อยากจะให้มันเป็นอย่างนั้นอยากให้มัน เรียกว่าตัณหา ที่เกิดจากความไม่รู้ท่านเรียกว่าวิภวะตัณหา วิภวะตัณหาคือคืออยากได้ในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ อยากอยากได้ในสิ่งที่มันขัดแย้งต่อความจริง ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายแต่ตัวเองเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเงี้ย คือมันขัดแย้ง ก็คือเกิดขึ้นจากการขาดการศึกษานั่นเอง คือการไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง นะ พอเราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังพอเรา อ่าแล้วก็เข้าใจเอาเองคลาดเคลื่อนไปเอง ทีนี้วิธีการที่เราจะชำระใจตนได้เราก็ต้องมาถอนความเห็นของตัวเองออก ให้เราเห็นความพอใจและความไม่พอใจนั่นแหละถูกต้องแล้ว ให้เป็นผู้มาสำรวจความพอใจและความไม่พอใจของตนนั่นแหละเราจะเห็นต้นสายปลายเหตุของความพอใจและความไม่พอใจ เรียกว่าถอนทิฏฐิของตนออกเสียได้ แล้วก็จะเห็นว่าเอ้า มันคิดนี่ อ่าโอ้นี่มันชอบนี่ อ่านี่คือความพอใจนี่คือความไม่พอใจนี่แต่คนที่มายืนดูอยู่ นั่นแหละคือสติ มันมาสำรวจความคิดสำรวจอารมณ์สำรวจตัวเอง เนี่ยตรงนี้ มันจะเลิกโทษสิ่งอื่นได้บางทีมันจะโทษตัวเองได้ทีนี้ มันจะกลับมาโอ้เพราะ เราไปกั้นความจริงของโลก นะ เพราะบนโลกนี้คนมีความเชื่อแตกต่างกันนะ ความจริงของแต่ละคนแตกต่างกัน นะ คนที่เชื่อในความจริงเขาก็เลยทะเลาะกันไง <laughs> คือว่า คนทะเลาะกันเพราะอะไรคนทะเลาะกันเพราะความเห็นไง คนที่ศึกษายิ่งมีความรู้ยิ่งทะเลาะกันเยอะ นะ ส่วนการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการทิ้ง นะทิ้งความรู้ของเรานั่นแหละ นะ อ่าไม่ได้มีความรู้อะไรแหละ มันเลยไม่ขัดแย้งกับใคร คนที่ไม่ขัดแย้งก็ไม่ทุกข์แหละ นะ คนที่ไม่ขัดแย้งกับใครก็ไม่ทุกข์ แต่เนี่ยคนขัดแย้งเพราะอะไร นะ เราไปดูสิคนที่มีความรู้เยอะๆทะเลาะกันเอาเป็นเอาตาย นะเพราะเข้าใจว่าความเห็นของตนถูก ใช่ไหม ถอนความเห็น ใครที่สามารถถอนความเห็นของตนออกเสียได้มายืนดูตัวเอง ยืนดูตัวเองคิดยืนดูตัวเองพอใจยืนดูตัวเองไม่พอใจ ดูเฉยๆฟังเฉยๆนะ นั่นแหละ นะส่วนคุณสมบัติของความสมบูรณ์น่ะ ความ perfect อ่ะความสมบูรณ์แบบอ่ะ ไม่ได้มีอยู่จริงหรอก นะเราแค่วาดไว้หลอกตัวเองเฉยๆไม่งั้นท่านจะสอนเรื่องทุกข์เหรอ เพราะมันทุกข์ เห็นไหม เพราะมันไม่แน่นอน เพราะมันไม่น่าไว้วางใจ แต่เราไปวาดไว้หลอกตัวเองเอาทั้งนั้นเลย คนที่ไปเห็นความจริงก็คือโอ้ย มันวาดหลอกตัวเองเฉยๆมันก็เห็นว่าตัวเองหลอกตัวเองทีนี้ มันก็เลยถอนออกมาแม้แต่ตัวเองก็เชื่อไม่ได้มันก็กลายเป็นสักกายทิฏฐิแหละ ไม่เชื่อแม้แต่ความคิดของตัวเอง นะเป็นผู้สำรวจไต่ตองความคิดตัวเองสิ่งที่เราคิดอยู่ก็ไม่น่าไว้วางใจนี่ นะเห็นไหม ทีนี้ความเป็นคุณสมบัติที่ดีมันก็เลย ไม่ได้มีค่า นะ ไม่ได้มีค่านะ จะบอกว่า แม้ถูกแต่ไปยึดก็ผิด <laughs> จะบอกว่าไม่มีค่า ก็ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์อีกนั่นเห็นไหม ถ้าอย่างนั้นจะบอกให้กัน ให้ทานรักษาศีลไปเพื่ออะไร แม้เราปฏิบัติถูกถ้าเราไปยึดก็ผิดอีก แม้เราทำหน้าที่ของลูกแล้วแต่เราไปสำคัญว่าเราดีกว่าก็ผิดอีก เห็นไหม ธรรมทั้งหลายจึงไม่ควรสำคัญมั่นหมายไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นคนทำเราแค่ทำตามหน้าที่เฉยๆ ตัวเนี้ยลึกนะ ถ้าคนไม่เป็นจะไม่รู้ตัว เหมือนประสบการณ์ตรงของเรา ที่เราเคยพูดถึงเรื่อง ตอนที่เรา ทำร้าน นะความสามารถเรานี่โอ้โห สุดยอดเลยไม่มีใครทำได้แล้ว ในขณะที่มันสำคัญตนอยู่มันก็ไม่รู้ตัวหรอก นะ สำคัญว่าตนมีความรู้มีความสามารถมันจะไม่รู้ตัว จนกว่าจะมันจะปรากฏโทษ นะ ที่ว่า ร่างกายของเรานะโดนแก๊สระเบิดไง ที่เราเคยเล่าให้ฟัง โดนแก๊สระเบิดใส่หน้า เมื่อก่อนเราก็เข้าใจว่าเราเนี่ยโอ้โหมีความสามารถดีมากเลยทำงานได้ดีมากเลยแต่พอวันหนึ่ง ที่ร่างกายของเราไม่สามารถทำงานได้แล้วเมื่อความจริงปรากฏ เราแค่หลอกตัวเองทำงานเฉยๆ แต่ความจริงร่างกายของเรานี่มันทุกข์ นะ มันทำไม่ได้ตลอดอ่ะ มันต้องมีวันเจ็บไข้ได้ป่วยต้องมีวันแก่แล้วก็ต้องมีวันตายด้วยแต่เราก็สำคัญว่า มันทำได้ดีอ่ะ นั่นคือสิ่งที่มันสร้างขึ้นมาหลอกตัวเองเฉยๆ เห็นไหม พอเราไปเห็นความจริงปุ๊บก็โอ้ ที่ว่า เราไปเจอต้นไม้ใหญ่ไง ต้นไม้ใหญ่ ต้นหนึ่งมันมีใบเขียวชอุ่มเต็มต้นเลย ใบไม้ก็ค่อยร่วงไปทีละใบทีละใบทีละใบจนหมดต้นเหลือแต่ต้นที่เป็นกิ่งแห้งๆอยู่ นะใบไม้ร่วงลงพื้นหมดต้นเลย นะไม่นาน กิ่งใหม่ ยอดใหม่ก็แตกออกมาใบใหม่ก็แตกออกมา โอ้ยแม้เราตายไปในวันนี้ ก็มีคนอื่นมา ทำหน้าที่ต่อเราอยู่ดี นะ ความจริงมันก็กระจ่างขึ้นมาโอ้ทุกคนเกิดมาแค่ชั่วขณะ ต่างคนต่างเกิดมาแค่ชั่วขณะของตัวเองแล้วก็จากไปแล้วใบใหม่ก็แตกออกมาใหม่ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆสมบัติของความหลงและชักนำให้สรรพสัตว์เข้ามาเกิดอยู่ ความหลงนั่นแหละมันทำให้มีทุกอย่าง ความไม่รู้จริงนั่นแหละมันทำให้มีทุกอย่าง นะ มีอย่างนั้นไม่ได้เหรอมีอย่างนี้ไม่ได้เหรอก็เป็นความเห็นอีกนั่นแหละ แต่ความจริงมันก็เป็นไปอย่างนั้นแหละ นะ เพราะฉะนั้น การย้อนกลับมาสะท้อนให้เห็นสมบัติของใจตนนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญมาก ที่สุดเลย ธรรมะ ที่เราบอกการปฏิบัติธรรมเราไม่ได้เห็นอะไรเยอะนะ เราแค่เห็นว่า มันทุกข์ ชีวิตที่ดิ้นรน ขวนขวายพยายามอยากจะให้ได้ดังใจอยากจะให้เป็นอย่างนั้นต้องคอยหลอกตัวเองต้องคอยกล่อมตัวเองว่าตัวเองมีความสุข อย่างนี้อย่างนั้น มันไม่ได้มีความสุขจริงๆเลยความสุขที่มีอยู่บนโลกนี้ มันมีแค่หลอกตัวเองว่ามีความสุขเฉยๆ นะ เพราะสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันต้องเสื่อมสลายไป นะ นั่นแหละคือความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น นะ ส่วนหน้าที่ก็เป็นหน้าที่ของใครของมันใครจะถึงหรือไม่ถึงก็ ไม่ใช่ปัญหาของเราและปัญหาของเราก็คือ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นะ มีความรับผิดชอบ ต่อตัวเอง นะรู้จักเสียสละรู้จักรับผิดชอบตัวเองแล้วก็รู้จักแยกแยะในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในสิ่งที่เป็นโทษ มันก็ประจักษ์ขึ้นมาในใจเราว่าอะไรที่เราทำได้อะไรที่อะไรที่เราทำไม่ได้ อะไรที่เราทำได้เราก็ทำตามหน้าที่เรา อะไรทำไม่ได้เราก็ต้องปล่อยไปตามความจริง นั่นคือการแยกแยะออกให้เห็นตามความจริง เรียนรู้ความจริง เนาะ